ก็เริ่มเห็นแนวโน้มการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะคะ ตัวเลขขยับขึ้นมาที่ระดับ สี่สิบแปดจุดสี่อะค่ะ
ใช่ก็คือในสหรัฐก็คือเขาพยายามให้มาผลิตในสหรัฐเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วกฎอัยการศึกแต่ว่าก็ยกเลิกในช่วงไม่กี่ชั่วโมงต่อมานะครับ
อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ What You Need to Know This Week
คุณครูเลยบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ สามประเด็นเช่นเคยค่ะ เกี่ยวกับข่าวสารการลงทุนในรอบสัปดาห์ค่ะ ประเด็นแรกค่ะ อัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะในรอบสัปดาห์ค่ะ ต่อมาค่ะ สหรัฐค่ะมีเพิ่มมาตรการกีดกันทางการค้าเพิ่มเติม มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะคะ ปรับตัวลงแรงแบบนี้ค่ะ ยังไงต่อดี จะไปต่อได้หรือไม่ ตัวเลขภาคการผลิตค่ะ อย่าง พี เอ็ม ไอ ค่ะ จากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ค่ะ ก็เริ่มเห็นแนวโน้มการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะคะ ตัวเลขขยับขึ้นมาที่ระดับ สี่สิบแปดจุดสี่อะค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งสูงกว่าที่ตลาด
ที่คาดไว้ครับ
ใช่ไหมคะพี่ป้อม แต่ว่าตัวเลขก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบ ก็คือยังอยู่ในโซนหดตัวใช่ไหมพี่ป้อม
ใช่แต่ว่ามันก็อยู่แบบเหมือนคล้ายๆทรงๆตัวอยู่มากกว่าครับซึ่งมันก็เป็นไปตาม
อืม
ไตรมาสสามอยู่แล้วก็คือเป็น low season นะฮะและอย่างคือก็มีประเด็นเรื่องเฮอริเคนแล้วก็ strike ประท้วงหยุดงานด้วยอาจจะทำให้ชะลอตัวไปบ้างครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณฟื้นตัวที่ดีนะคะพี่ป้อม เพราะว่ามียอดคำสั่งซื้อใหม่อะค่ะ ที่ตัวเลขกระโดดไปที่ ห้าสิบจุดสี่ ซึ่งทะลุ ห้าสิบ อะค่ะ ตรงนี้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด เดือนเลย ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลอุตสาหกรรมอะค่ะ ว่ามีธุรกิจไหนที่เติบโตได้บ้างอะค่ะ ก็มีโรงงานสิ่งทอค่ะ สองค่ะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนประกอบของอิเล็ก
Equipment
อ๋อค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆครับ
ค่ะ สามค่ะ เป็นอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางยาสูบค่ะ สี่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเครื่องจักรค่ะ
เครื่องจักรเหมือนเต็มตัวรับทรัมป์นิดนึงนะฮะก็คือเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ขู่ไว้มานานแล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าจะขึ้นภาษีนะครับซึ่งเลยทำให้
อืม
ก็อาจจะมีแรงเขาเรียกว่ามีออเดอร์คำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็เป็นเกินปกตินิดนึงครับ
อืม ค่ะ มาที่ภาคบริการกันบ้างค่ะ พี่ป้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ภาคบริการจริงๆก็เริ่มฟื้นตัวครับแล้วก็ฟื้นตัวค่อนข้างจะแรงนิดนึงเพราะว่ามันเดือนตุลาเนี่ยก็มันมีประเด็นอย่างที่บอกก็คือเฮอริเคนแล้วก็ strike หยุดงานนะซึ่งเลยทำให้การจ้างงานมันชะลอตัวลงนะพฤศจิกายนเนี่ยมันก็เลยทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็น in line อยู่นะฮะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ over จนเกินไปหรือว่าจะแบบ ต่ำกว่าคาดนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือยัง
อืม
in line อยู่ยังคือเป็นไปตามคาดอยู่ครับ
ค่ะ มาต่อที่ภาคตลาดแรงงานบ้างค่ะพี่ป้อมก็สำหรับตลาดแรงงานค่ะ มีตำแหน่งงานที่เปิดรับใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็มีการขยับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็สูงกว่าคาดด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่ป้อมบอกคือก่อนเดือนเดือนก่อนหน้าเขาอาจจะโดนผลกระทบจากเฮอริเคนแล้วก็เหมือนหยุดงานประท้วงของโบอิ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่ามันก็เลยทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมาและอย่างก็คือช่วงปลายปีเนี้ยช่วง
ค่ะ
ปีใหม่นะวันนี้เดือนธันวาละก็สัปดาห์ที่สองแล้วด้วย มันก็เลยทำให้มีการจ้างงานอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น
อืม
seasonal มากกว่าครับ
อืมค่ะแล้วอีกหนึ่งตัวเลขค่ะพี่ป้อมการจ้างงานนอกอ่าภาคการเกษตรเป็นยังไงบ้างอืม
Non-farm payroll นะครับจริงๆ Non-farm payroll ก็เพิ่มขึ้นนะสูงกว่าคาดนะก็คือ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะซึ่งก็สูงกว่าคาด
อืม
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ สูงมากจนเกินไปที่คาดนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าสูงนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือมันเป็นประเด็นมาจากเดือนตุลาที่มันมันหดตัวลงนะฮะซึ่งอันนี้ก็มีการเพิ่มตัวขึ้นมาครับ
อืมค่ะถ้าในฝั่งภาคเงินเฟ้อเดี๋ยวเราจะต้องรอติดตามวันพุธไหมพี่ป้อมที่จะมีประกาศ ซี พี ไอ
ใช่ครับ ก็คือในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็จะมีประชุม อี ซี บี นะฮะวันพฤหัสด้วยนะซึ่งก็ต้องติดตามดูซึ่ง
อืม
อี ซี บี เนี่ยคือเขาก็คาดไว้แล้วว่าจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คาดกันไว้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเศรษฐกิจยุโรปค่อนข้างชะลอตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืม อืมค่ะแล้วก็อ่ามุมมองของหุ้นสหรัฐตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะวิวเรา
ครับ ก็วิวเราก็ยังช่วงเดือนนี้นะเดือนธันวาเนี่ยก็ยัง
อืม
Santa Rally อยู่นะฮะแล้วก็มันมีประเด็นเรื่อง
ค่ะ
Window Dressing ด้วย ก็คือช่วงปิดปีปิดประจำปีเนี่ย
อืม
ก็คือก็ต้องแต่งตัวให้ดูให้ให้ตัวเลขดูสวยๆผลประกอบการดูดีนะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เป็นแรงดันผลักดันให้หุ้นมันเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่ามันก็มีความกระจายตัว broad base มากขึ้นนะไม่ได้กระจุกที่แบบสิบยี่สิบ ตัวแค่นั้นเองก็คือมันกระจายเพิ่มขึ้นมีขนาดหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นผลดีกับหุ้นสหรัฐนะครับซึ่งก็
อืม
รับกับทรัมป์นะฮะทรัมป์แรลลี่ก็คือทรัมป์ trade นั่นเองนะครับซึ่งก็เลยทำให้หุ้นมันก็โตขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วง หุ้นเนี่ยมันจะขึ้นช่วงแรลลี่ช่วงนี้มันจะขึ้นประมาณแค่สองอีกประมาณสองอาทิตย์นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดช่วงใกล้ๆคริสต์มาสเนี่ยตลาดก็เริ่มชะลอแล้วก็คือเริ่มแบบมี
อืม ค่ะ
volume น้อยลงคนเทรดน้อยลงเริ่มไปหยุดกันแล้วนะครับ
ไปเที่ยวกันแล้ว
ใช่ครับก็อันนั้นก็เป็นประเด็นด้วยและอย่างก็คือไอ้จุดหนึ่งที่สังเกตก็คืออาทิตย์หน้าประชุมเฟดนะซึ่งอันเนี้ยเขาก็คาดกันอยู่แล้วว่าจะลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะไปดู dot plot ของเฟดมากกว่าว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ยเท่าไหร่
อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆเลยที่เขามองมากกว่าครับ
ประเด็นที่สองค่ะก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับสหรัฐค่ะมีการเพิ่มมาตรการกีดกันทางการค้าเพิ่มเติมค่ะโดยมีการประกาศค่ะข้อจำกัดใหม่ในการขายชิป เอช บี เอ็ม ค่ะพี่บอมซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการ ใช้งานของ เอ ไอ
ใช่ครับก็คือการผลิตชิปให้เพื่อการใช้
ค่ะ
เอ ไอ นะครับที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะทั้งที่ผลิตในสหรัฐแล้วก็ต่างประเทศเลยใช่ไหมพี่ป้อม
ต่างประเทศใช่ครับก็คือในสหรัฐก็คือเขาพยายามให้มาผลิตในสหรัฐเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ส่วนถ้าเกิดต่างประเทศเนี่ยก็ต้องเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐนะฮะซึ่งก็คือจะเป็น
อืม อืม
เนเธอร์แลนด์หรือว่าจะเป็นญี่ปุ่นมากกว่านะครับ
อืม ที่ยกเว้น
ใช่ครับ
ค่ะแต่จีนนี่มีเพิ่มรายชื่อบริษัทเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าที่เลยรวมถึง บริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิปแล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องกับหัวเว่ยด้วย
ใช่ครับโดยเฉพาะหัวเว่ยที่เขามุ่งเป้าที่หัวเว่ยเลยนะเพราะหัวเว่ยจะมาก็คือค่อนข้างจะเติบโตเร็วแล้วก็เป็นคู่แข่งได้นะก็เลยทำให้ต้องมาช่วย
อืม อืม
อำนาจการแข่งขันของหัวเว่ยลงนะฮะซึ่งรัฐบาลจีนก็มีการตอบโต้นะซึ่งเขาว่าเขาจะมีการส่งออกพวกวัตถุดิบในการผลิตชิปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะซึ่งเป็นสินแร่นะครับอันนี้ครับก็เลยทำให้เขาก็มีการตอบโต้ด้วยการไม่ส่งออกไปที่สหรัฐนะฮะ
อืม แรง ทันทีเลยใช่ไหมหลังประกาศ
ใช่ครับอันนี้เขาก็มีการตอบโต้มานะครับ
อีกในหนึ่งค่ะจีนเขาก็พยายามพึ่งพาตัวเองนะคะก็ได้มีการพัฒนาค่ะ เอ จี ไอ หรือที่เป็นปัญญาประดิษฐ์นะคะของของจีนใช่
ใช่ครับของตัวเองคือผลิต เอ ไอ ของตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อไปใช้เองนะก็คือเน้นการพึ่งพาตัวเองก็ตามนโยบายของสีจิ้นผิงเลยนะครับ
ใช่ อืมแต่ว่ายังยังไม่พูฟนะคะเพราะว่าเหมือนถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามของรัฐบาลจีนเองตรงนี้ยังไม่อนุมัติ
ใช่ครับก็มีประเด็นเรื่องข้อมูลอะไรไปนะประมาณนั้นมากกว่าก็อาจจะต้องมีการทดสอบหลายๆรอบนะฮะเพื่อแน่ใจว่าจะไม่ผลกระทบกับบุคคลหรือว่าประเทศหรือความมั่นคงนะครับ
อืม อืม ค่ะประเด็นความเสี่ยงในเรื่องของ trade war ค่ะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะฟิลิปเรามีมุมมองยังไงต่อหุ้นกลุ่มนี้บ้างคะพี่ป้อม
ก็จริงๆก็มีความผันผวนเยอะขึ้นในเดือนช่วงหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยเริ่มสาบานตนนะก็คือ ยี่สิบมกรานะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้มีความตลาดมีความผันผวนมากขึ้นนะแต่ว่าเราก็มองก็คือมันมีความผันผวนในด้าน
มกราอืม อืม
แมกโครก็คือมหภาคนะก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งหลายทั่วโลกนะแต่ถ้าเกิดว่าดูไปที่
ค่ะ
พื้นฐานปัจจัยพื้นฐานของหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่นะซึ่งเราก็มองว่าการ
อืม
select เลือกหุ้นแต่ละตัวเนี่ยก็น่าจะเลือกกองที่มีเลือกหุ้นแต่ละตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าจะมั่นใจมากกว่าครับที่จะไปลงทุนแบบกระจายตัวครับ
ประเด็นสุดท้ายของวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกาหลีใต้บ้างค่ะช่วงนี้ก็จะเจอมรสุมทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกค่ะก็จะมีปัญหาทางการเมืองแล้วก็ประเด็นเรื่องแรงกดดันทางการค้าระหว่างประเทศค่ะเดี๋ยวให้พี่ป้อมอัปเดตให้ฟังค่ะ
ครับ ครับก็ประเด็นการเมืองก่อนละกันนะซึ่งเป็นเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้หุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะแรงในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วก็คือเขาประกาศกฎอัยการศึกแต่ว่าก็ยกเลิกในช่วงไม่กี่ชั่วโมงต่อมานะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักเลยที่ทำให้มีประท้วงด้วยนะประชาชนประท้วงด้วยนะซึ่งอันนี้ก็ประชุมมาแล้วรอบหนึ่งก็คือในวันเสาร์นะฮะประชุมรัฐสภานะฮะก็คือเพื่อโหวตประธานาธิบดียุนซอกยอนนะซึ่งอันนี้เขาก็มีการกดดันให้เขาลาออกแต่เขาไม่ยอมลาออกนะผลการประชุมรัฐสภาวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเพราะว่ามีการ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
walk out นะก็เลยทำให้ลงมติไม่ได้นะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องมาจัดการประชุมใหม่วันพุธนี้นะซึ่งก็ต้องติดตามดูทีว่าจะมีผลยังไงเพราะว่าจริงๆคือรัฐบาลเนี่ยพรรคพรรครัฐบาลเนี่ยเขาพยายามกดดันให้ประธานาธิบดีเนี่ยลาออกนะซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูว่าผล
อืม
ทางการเมืองเนี่ยเป็นยังไงต่อนะครับ
อืมเหตุการณ์ครั้งนี้ก็กระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ใช่ครับ
แล้วก็เงินวอนนี่อ่อนค่าลงมา
ครับ
ราวๆหนึ่งกว่าๆเปอร์เซ็นต์
ครับประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็อาจจะกระทบเงินเฟ้อของเกาหลีด้วยนะคะ
ใช่ครับก็อาจจะชะลอตัวลงได้นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้เศรษฐกิจเกาหลีใต้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็เป็นเศรษฐกิจของภายในประเทศของเขาค่ะก็ภาคการส่งออกค่ะเริ่มหดตัวค่ะถึงแม้ว่ายอดขายเซมิคอนดักเตอร์ค่ะจะปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ว่ายอดส่งออกโดยรวมอะค่ะลดลงจากที่คาดไว้อะค่ะ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year เลยตรงนี้จากเหตุผลใดคะพี่บอม
ก็ประเด็นหลักๆเลยก็คือเพราะก่อนหน้านี้คือเขาก็เกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ส่งออกชิปไปที่ประเทศจีนและที่อย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้คือประเทศจีนเขาเริ่มพึ่งพาตัวเองผลิตชิป
อืม ค่ะ
เอ ไอ เองนะซึ่งก็เลยทำให้มีออเดอร์ในการส่งสั่งซื้อสินค้าจากเกาหลีใต้น้อยลง ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นหลักๆเลยก็ทำให้เขาส่งออกน้อยลงนะครับซึ่งอันนี้เขาก็ต้องทางเกาหลีใต้เนี่ยก็ต้องหาพันธมิตรใหม่นะฮะซึ่งอันนี้ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเกาหลีใต้ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการติดต่อกันอยู่ดีเจรจากันอยู่ดีเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็พูดเหมือนแบบเปิดทางให้เข้ามาเจรจากับเขานะครับ
อืม อืมค่ะแล้วปัจจัยช่วงนี้ค่ะพี่ปอมมองว่ากระทบระยะสั้นหรือว่ายังไงคะ
ถ้าผลกระทบระยะสั้นก็ที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะก็มันย่อตัวลงมาเยอะนะก็ดูทิศทางทางการเมืองด้วยนะซึ่งอันนี้จะยังไม่ได้เห็นทิศทางต้องดูทิศทางการเมืองว่าคลี่คลายไปทิศทางใดนะซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นสำคัญเลยนะถ้าเกิดว่าการเมืองคลี่คลายเร็วมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมาเร็วนะแต่ว่าไม่ได้ฟื้นตัวแบบตัว
ใช่ ค่ะ อืม
V shape นะแต่อาจจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมามากกว่านะฮะซึ่งถ้าเกิดคนที่ลงทุนระยะยาวอยู่เนี่ยก็ยังสามารถ ดี ซี เอ ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราแนะนำ wait and see ไปก่อนครับ
เคาะกองทุน Pick Fund ประจำสัปดาห์
กองแรกเราก็ยืนพื้นเหมือนเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็คือ หุ้นสหรัฐขนาดกลางถึงเล็กหรือว่า
ค่ะ
general นิดหนึ่งนะก็คือ เอส ซี บี ยู เอส เอ ซึ่งอันนี้เขาก็เน้นแบบกระจุกตัวนะแล้วก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะเติบโตได้ตัวเองนะเพราะว่าถ้าเกิดไปเปิดหน้าหุ้นเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเป็น
ค่ะ
ไอ ที ก็จริงนะแต่เป็น ไอ ที ที่เป็นแบบซอฟต์แวร์
อืม
มาฝั่งซอฟต์แวร์แล้วก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ราคาเนี่ยมันยังไม่ได้ upside ขึ้นมันยังมี upside เยอะอยู่เพราะว่ามันที่ที่เราเห็นขึ้นมาเลยหุ้น tech อเมริกาที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นชิปหรือว่าหุ้นขนาดใหญ่ที่เรารู้จักกันนะตอนนี้ก็มาที่เป็นหุ้นที่เป็นซอฟต์แวร์แล้วซึ่งอันเนี้ยระดับราคาเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างจะถูกอยู่นะเมื่อเทียบกับ
อืม
upside ของเขานะครับ
ค่ะตัวต่อมาแนะนำเป็นกองอะไรดีคะ
สำหรับขนาดกลางแล้วก็เป็น tech เยอะๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาหุ้นขนาดเล็กบ้างนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือ เอ เอส พี ยู เอส Small ตามสัปดาห์ที่แล้วเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นหุ้นขนาดเล็กแบบกระจุกตัวแล้วก็เข้าไป due diligence หุ้นแต่ละตัวด้วยนะก็เลยทำให้ถือหุ้นแบบไม่ได้เยอะมากนะถือหุ้นไม่เกิน ยี่สิบ ตัวซึ่งล่าสุดก็ถือประมาณ สิบแปด ตัวนะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นเขา เลือกหุ้นที่มั่นใจว่าจะเติบโตได้ตัวเองนะแล้วก็พึ่งพาด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็มีหนี้น้อย อันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆเลยที่เขาเลือกนะซึ่งก็เลยทำให้เขาน่าจะมีความน่าสนใจในการเติบโตครับ
ค่ะตัวสุดท้ายค่ะแนะนำเป็นกอง
ครับสุดท้ายเราก็ยังเป็นอยู่ในสหรัฐกันอยู่นะก็ยังเป็น เค เค พี Tech นะซึ่งอันนี้เขาเป็นเรามาเจาะ tech ละสำหรับหุ้น
อืม
tech แต่ว่าไม่ได้ tech แบบกระจุกตัวเท่าไหร่นะก็คือกระจายหน่อยนะก็คือมีหุ้นหลาย ๆ ตัวไม่ได้แบบไปเกาะติดกับ NASDAQ ร้อยอย่างที่เรารู้จักกอง NASDAQ กันนะฮะอันนี้เขาเป็นแบบ
อืม
tech ที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็น sector ไอ ที นะฮะซึ่งนี้ก็กว้างขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็สามารถเลือกลงทุนได้เหมือนกันนะครับ
สำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีรอบนี้ค่ะเป็นคิวของ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะพี่ป้อม
ครับ ก็
ย้ำกันอีกสักรอบว่าแนะนำเป็นกองอะไร
เพราะมันก็เริ่มแบบเหมือนแบบโค้งสุดท้ายแล้วนะใกล้ๆแล้วเพราะว่าเหลือแค่ประมาณ
ใช่
สองสาม อาทิตย์เองนะซึ่งถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็สามกองนี้ไปเลยนะฮะกองแรกก่อนก็คือเป็นตราสารหนี้ทั่วโลกนะก็คือ อี เอส จี Income อาร์ เอ็ม เอฟ นะซึ่งอันนี้ก็มันจะคล้ายๆกับ ยู จี ไอ เอส ที่พูดมาก่อนที่เป็น เอส เอฟ เอฟ นะก็คือลงทุนผ่าน พิมโก้นะซึ่งเขาก็ลงทุนแบบจุดเด่นก็คือลงทุนแบบกระจายในสินในสินทรัพย์ที่เป็นตราสารหนี้ต่างๆนะแต่ว่าเขามีความยืดหยุ่นในด้าน
คุณโก้
duration ก็คืออายุของตราสารเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ตามสถานการณ์ตลาดได้นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมี
อืม
cap lock ด้วยว่าไม่เอา high yield มากจนเกินไป อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาค่อนข้างจะ
อืม
conservative นิดนึงนะฮะแล้วก็เติบโตไปได้กับสถานการณ์ดอกเบี้ยตราสารหนี้ต่างๆได้นะครับ
ยืดหยุ่นได้ ค่ะ
กองต่อมาก็มาเป็นหุ้นทั่วโลกบ้างก็คือแบบแต่ว่าเราเลือกแบบ select นิดนึงก็คือกระจุกตัวนิดนึงนะฮะไม่ได้กระจุกมาก
อืม
แต่ว่าก็ค่อนข้างจะถือหุ้นประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวก็คือ เค จี Select อาร์ เอ็ม เอฟ นะซึ่งอันนี้เขาก็อย่างที่บอกก็คือเน้นหุ้นที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในด้านการบริหารพอร์ต ก็คืออาจจะบางช่วงอาจจะไป overweight ที่หุ้น growth หรือว่าจะเป็นหุ้น value หรือว่าจะเป็นหุ้นขนาดกลาง หรือหุ้นขนาดใหญ่ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะ
อืม ก็เหมาะกับระยะยาวยืดหยุ่นได้
ใช่ครับ และต่อมาสุดท้ายทางเลือกบ้างก็คือ REIT นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
global REIT มากกว่านะก็คือ เค ที Property อาร์ เอ็ม เอฟ นะซึ่งอันนี้เขาก็เป็นกอง REIT กองเดียวกันจริงๆ ก็คือเป็นกองเดียวกับ เอส เอฟ เอฟ ที่เราแนะนำไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะก็คือเขาก็เน้นเป็น REIT ที่เป็นนวัตกรรมนิดนึงก็คือ
ค่ะ
มีโลจิสติกรุ่นใหม่รูปแบบใหม่นะฮะดิจิตอลโลจิสติกนะ
อืม
Data Center ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว พวกอพาร์ตเมนต์ศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยนะซึ่งก็เป็นจุดเด่นของ REIT ในในต่างประเทศ ซึ่งใน REIT ในไทยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ถ้าใครที่ฟังที่เราพูดมาเมื่อสักครู่นี้แล้ว อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะได้รายละเอียด
ค่ะ
อยากอ่านเพิ่มขึ้นนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ในแอป
อืม
Phillip Fund Supermart Plus นะฮะโดยในหัวข้อ
ค่ะ
Fund Analyst นะครับ
ค่ะแล้วก็มีบนช่อง YouTube ด้วยค่ะชื่อช่องนะคะ PhillipCapital Thailand ค่ะแล้วก็อีกช่องทางค่ะเป็นเว็บไซต์ของ Phillip เราเองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิลิป ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะบนบทความแนะนำค่ะในหมวดฟันค่ะแล้วพบกับพวกเราสองคนใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ